แผลผ่าตัดดูแลอย่างไรไม่ให้ติดเชื้อค่ะ สวัสดีค่ะ หลายคนคงเคยผ่าตัด บางคนก็ผ่าตัดใหญ่นะคะ ผ่าตัดหน้าท้อง ผ่าตัดท้องคลอด ผ่าตัดไส้ติ่ง ผ่าตัดกระดูกสันหลัง กระดูกทับเส้น หรือผ่าตัดสะโพกที่สะโพกหักนะคะ แต่เราก็สงสัยใช่ไหมคะว่าเราจะดูแลแผลผ่าตัดอย่างไรให้ถูกต้องไม่ติดเชื้อนะคะ เพราะถ้าเราไม่เอาใจใส่ไม่ดูแลอย่างใกล้ชิด แผลผ่าตัดเหล่านี้สามารถมีการติดเชื้อได้นะคะ ลักษณะของแผลผ่าตัดทั่วไปนะคะ ถ้าส่วนมากแล้วแพทย์ก็จะเย็บปิดแผลนะคะ ซึ่งการเย็บปิดแผลเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นไหมปกติ หรือบางครั้งก็เป็นแบบลวดนะคะ หรือเป็นแม็กที่เขาแม็กไว้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ หรือแผลบางอย่างก็เป็นไหมละลายค่ะ ซ่อนไหมซ่อนปมทำให้ไม่เห็นอยู่ข้างนอกนั่นเองค่ะ หลังผ่าตัด หรือแผลที่ไม่ได้รับการปิดก็จะมีท่อระบายออกมา ระบายบางคนก็เป็นท่อแบบท่อเดรนนะคะหรือเป็นก๊อซที่ให้ระบายออกมาเพื่อระบายหนองระบายสิ่งสกปรกต่างๆออกมาจากแผลนะคะ สรุปว่าแผลผ่าตัดก็จะมีทั้งแบบปิดแผลหรือบางครั้งก็มีแบบท่อระบายคือแผลเปิดไว้นั่นเองค่ะ การดูแลก็แตกต่างกันนะคะ มาดูลักษณะของแผลก่อน ลักษณะของแผลแบ่งตามความสะอาดหรือความสกปรกของบาดแผลค่ะ มี 4 อย่างด้วยกันค่ะ 1 คือแผลสะอาดนะคะ เป็นแผลที่ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อใดๆค่ะ ดูแลง่ายค่ะ เช่นบริเวณดวงตา ผิวหนัง และระบบไหลเวียนเลือด อันนี้ก็จะทำให้ดูแลสบายๆค่ะ 2 เป็นแผลที่อาจมีการปนเปื้อนค่ะ เช่น เป็นแผลที่ก้ำกึ่งว่าอาจจะมีความสกปรก หรืออาจจะต้องไม่เย็บปิด หรือถ้าทำความสะอาดดีๆก็เย็บปิดได้ อันนี้คืออาจจะมีการปนเปื้อน เช่นแผลที่ระบบทางเดินอาหารนะคะ เช่นบางคนนะคะ ผ่าตัดใส่ถุงหน้าท้อง คือถ่ายอุจจาระหน้าท้องนะคะ แล้วหลังจากนั้น อาการดีขึ้นหมอจะนัดไปปิดถุงหน้าท้อง โดยจะให้ขับถ่ายปกติทางรูทวาร ก็จะ มีแผลบริเวณหน้าท้อง แผลผ่าตัดชนิดนี้ บางครั้งก็เสี่ยงต่อการปนเปื้อน พวกอุจจาระอะไรก็ยังมีเล็ดลอดออกมาได้บ้าง เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแผลเปิดค่ะ ต้องเปิดล้างแผลทุกวัน หรือใส่เดรนไว้ ใส่ก๊อซชุบน้ำยาใส่ไว้ในเนื้อแผลค่ะ อันนี้ต้องล้างแผลนานหน่อยนะคะสำหรับแผลที่ต้องใส่เดรนไม่ใช่แผลที่เย็บปิดค่ะ 3 เป็นลักษณะของแผลปนเปื้อนค่ะ แผลนี้ก็จะต้องไม่เย็บปิดค่ะ เพราะว่าถ้าเย็บปิดไปก็อาจจะจำเป็นต้องตัดไหมคืนแล้วก็เปิดระบายเพื่อล้างแผลค่ะ เช่นแผลที่ถูกยิงหรือถูกแทงนะคะ ก็จะมีการปนเปื้อนได้แล้วก็อาจจะจำเป็นต้องเปิดแผลล้างแผลแบบระบายออกก่อนนะคะ 4 ค่ะ เป็นแผลที่สกปรกมาก อันนี้อาจจะเปื้อนโคลนเปื้อนฝุ่นเปื้อน หนองเป็นแผลอุบัติเหตุที่ มีความสกปรกอันนี้จะไม่เย็บปิดแผลนะคะ แต่ก็ต้องได้รับการผ่าตัดค่ะ การดูแลแผลผ่าตัดในระยะพักฟื้นนะคะ ก็มาดูกันก่อนว่าเป็นแผลแบบแผลเย็บปิดแล้ว หรือว่าเป็นแผลที่ใส่ดรีนแผลเปิดนะคะ ถ้าเป็นแผลที่เย็บปิดนะคะ หมอบางคนเขาจะปิดแบบกันน้ำมาเลยค่ะ ถ้าปิดแบบกันน้ำเนี่ยเขาจะไม่ให้เปิด จะครบตัดไหมประมาณ 7-14 วันแล้วแต่แผลนะคะ อันนี้หมอเขาจะนัดอีกทีนะ ก็ถ้าครบกำหนดตัดไหมก็ให้ไปเปิดแผลได้เลย แต่ที่สำคัญระหว่างที่ดูแลแผลห้ามแผลถูกน้ำนะคะ ถ้าแผลถูกน้ำเชื้อโรคมีโอกาสเข้าไปและเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ค่ะ แต่ถ้าเขาปิดมาดีแล้วกันน้ำได้ดีมาก เราก็รอครบกำหนดเปิดเพื่อตัดไหมทีเดียวเลยค่ะ แต่ถ้าเราพักฟื้นอยู่บ้านแล้วแผลเปิดหรือว่ากาวที่ปิดไว้บริเวณแผล เริ่มหลุดลุ่ยแล้วน้ำซึมเข้าไปได้ อันนี้ต้องเปิดแผลนะคะ เปิดออกแล้วเริ่มล้างแผลเลยค่ะ ถ้าบางกรณีหมอไม่ได้ปิดที่กันน้ำมาให้ ก็คือให้เปิดล้างแผลทุกวัน ก็ต้องล้างแผลทุกวันนะคะ หรือบางแผลผ่าตัดหมออาจจะสั่งมาล้างวันเว้นวัน หรือล้างวันเว้นไป 3 วันแล้วก็กลับมาล้างอีก จนกว่าจะครบตัดไหมอย่างนี้ก็มีค่ะ แล้วแต่ความสะอาดของแผลและดุลพินิจของแพทย์ ต้องฟังหมออธิบายมาด้วยนะคะ ว่าหมอให้ดูแลอย่างไรค่ะสำหรับการเปิดล้างแผลนะคะ ถ้าไปที่สถานบริการเราก็จะ ล้าง ถ้าเป็นแผลที่แห้งสนิทดีมากๆ ก็จะแค่เช็ดแอลกอฮอล์ให้ แต่ก็จะมีหลักการเช็ดนะคะ เช็ดอย่างถูกวิธี หรือถ้าเป็นแผลวันแรก ๆ ที่มีแฉะๆหน่อยยังไม่ติดยังไม่สมานกันดีนะคะ เริ่มต้นเราอาจจะใช้น้ำเกลือล้างแผลล้างก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะใช้เบตาดินซ้ำก่อน ถ้าวันหลังๆไป 3-4 วันไปแล้ว ใกล้ๆจะครบตัดไหมแผลแห้งดี เราก็สามารถใช้แอลกอฮอล์ 70% ล้างได้เลยค่ะ นอกจากการดูแลแผลไม่ให้ถูกน้ำแล้ว การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็ช่วยเสริมให้แผลหายเร็วนะคะ รับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงค่ะ ก็จะดีมีผลต่อแผลนะคะ สำหรับแผลที่ใส่เดรนไว้ หรือมีท่อระบายหรือเป็นแผลเปิดนะคะ อันนี้จำเป็นมากต้องไปล้างแผลทุกวันค่ะ การล้างแผลทุกวันจะช่วยชะล้างเชื้อโรคในบริเวณช่องแผลออกมา แผลประเภทนี้ต้องให้คุณหมอเขาล้างนะคะ ซึ่งวิธีการล้างแผลก็จะเอาเดรนนั้นเก่าออกก่อน แล้วก็เช็ดรอบๆแผล แล้วก็ล้วงล้างข้างในด้วยน้ำเกลือค่ะ หลังจากนั้นอาจจะใช้เบตาดีน แล้วแต่ความสดของแผลนะคะ ถ้าแผลล้างไปนานๆ แล้วเนื้อเยื่อโตขึ้นโตขึ้นจนแผลเต็มใกล้เต็มผิวหนัง อันนี้ก็อาจจะต้องใช้แค่น้ำเกลือได้ค่ะ แต่แผลแรกๆนี่หลังจากเช็ดน้ำเกลือก็ต้องใช้เบตาดีนหรือโพวิดีน เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อรักษาโรคเพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ค่ะ ถ้ามีเดรนหรือท่อระบายบางครั้งอาจจะ ค่อยๆช็อตเดรนนะคะ ก็คือค่อยๆดึงเดรนออกมาแล้วก็อาจจะต้องตัดเดรนทิ้งทุกวันทุกวันเพื่อให้แผลมันตื้นขึ้นตื้นขึ้นนะคะ แต่อันนี้หมอเขาทำให้ค่ะ ต้องดูแลแผลให้แห้งอยู่เสมอนะคะ อย่าให้แผลถูกน้ำไม่ว่าจะเป็นแผลที่เย็บมาแล้วหรือเป็นแผลเปิดนะคะ สำหรับในกรณีที่มีแผลติดเชื้อ ก็จำเป็นต้องได้ยาปฏิชีวนะมารับประทานด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนั่นเองค่ะ การตัดไหมนะคะ แผลโดยทั่วไปจะตัดไหมประมาณ 7-14 วัน แล้วแต่ขนาดของแผลหรือลักษณะของแผลนะคะ อันนี้คุณหมอก็จะนัดอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเป็นแผลเล็กๆน้อยๆที่เราเย็บๆกันทั่วไปเนี่ยจะ 7 วันค่ะ แต่แผลผ่าตัดส่วนมากจะ 10-14 วันนะคะ หลังผ่าตัดประมาณ 2 วันก็เริ่มขยับตัวได้นะคะ ขยับตัวเคลื่อนไหวร่างกาย ก็จะทำให้แผลหายเร็วยิ่งขึ้นได้ แผลกระชับเร็วยิ่งขึ้นได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวแผลแยกมากนะคะ แค่หลีกเลี่ยงการยกของหนักหรือออกกำลังกายแบบหักโหม แผลก็จะสมานติดกันได้ดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องล้างทำความสะอาดมือทุกครั้ง ถ้าจะสัมผัสแผลนะคะ ภาวะแทรกซ้อนของแผลผ่าตัดมีอะไรบ้าง อันนี้สำหรับบางคนก็สุขวิทยาส่วนบุคคลไม่ดี ดูแลแผลไม่ดี แผลถูกน้ำบ่อยๆ ก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้นะคะ ขึ้นอยู่กับแผลด้วยค่ะว่าสกปรกมากสกปรกน้อยนะคะ คือมีการติดเชื้อนะคะ ก็จะมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ เราก็จะมีไข้ขึ้นนะคะ ไข้สูงประมาณ 38 องศาเซลเซียสนะคะ รอบๆแผลเนี่ยบวมแดงแล้วก็ปวดแผลมากขึ้น บางครั้งมีหนองซึมออกมา ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลสีเหลือง หรือสีแดงๆจางๆนะคะ ลักษณะแผลบวม ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องรอครบกำหนดตัดไหมนะคะ ต้องรีบกลับไปพบแพทย์เลยค่ะ แพทย์เขาก็อาจจะจำเป็นต้องตัดไหมก่อนเวลา เพื่อเปิดแผลระบายหนองออกนะคะ บางคนก็แผลหายช้าค่ะ รอบๆแผลเป็นสีช้ำๆฟกช้ำ ดูดำๆดูไม่ดี หรือแผลกว้างขึ้นลึกขึ้น อันนี้ก็เป็นลักษณะของแผลติดเชื้อนะคะ ถ้าแผลมีการติดเชื้อต้องรีบกลับไปพบแพทย์นะคะ เพื่อจะได้รับยาปฏิชีวนะนั่นเองค่ะ และก็ตัดไหมก่อนเวลาก่อนกำหนดนะคะ บางคนก็กังวลเรื่องรอยแผลเป็นนะคะ รอยแผลเป็นนี่ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกในคลิปต่อไปนะคะ รู้แล้วนะคะว่าการดูแลแผลหลังผ่าตัด ก็ไม่ยากอะไรค่ะ ระมัดระวังเรื่องแผลโดนน้ำไปตามหมอนัดนะคะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองจากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ